ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ motto95 ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง 2 ทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน ทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะ และท่านที่ไม่อยากพลาดการรับชมนะ ขอให้กด subscribe กดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับ หัวข้อวันนี้เราจะมาทำนายเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ random กันนะครับ ในหัวข้อที่ว่า คนที่คุณรักเขาก็รักคุณ คุณและเขาต่างเป็นโชคดีซึ่งกันและกัน น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงทายไพ่ทาโร่กันนะครับ แบบ random พลังงานรวมนะครับ วันนี้ผมจะใช้ไพ่ทาโร่2สำรับเช่นเคยนะ ใช้2สำรับร่วมกันเพื่อเสริมพลังงานซึ่งกันและกัน คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ย้ำว่าไม่ต้องเลือกกองไพ่ ผมใช้ไพ่2สำรับในการเสริมพลังงานซึ่งกันและกัน double check พลังงานนะครับ ประมาณนี้ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ คนที่คุณรักเขาก็รักคุณ ทั้งคุณและเขาต่างเป็นโชคดีซึ่งกันและกันนะทำใจสบายๆนะครับ ระลึกถึงพระคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ หรือจะทำใจให้สงบว่างๆก็ได้ตามอัธยาศัยนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายทำนายให้คุณนะครับ ซึ่งผมจะทำนายไปตามเนื้อหาของไพ่ทาโร่สากลบวกกับประสบการณ์ของผมและความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห The World มาเลยใบแรก นิมิตหมายอันดีของวันนี้ The World ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ ความบริบูรณ์เรียกว่า Happy Ending หรืออะไรก็แล้วแต่ The World นี่ตามความหมายตำราสากลเขาให้นิยามไว้อย่างกระชับนะ สั้นๆ กระชับได้ใจความว่า complete คิดหวังสิ่งใดกระทำการใดมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด ไม่ว่าชีวิตคุณจะทำอะไรอยู่ตอนนี้การงานการเงินความคาดหวังส่วนตัวใดๆ ถ้าคุณมีปัญหาคุณจะแก้ปัญหาได้ ถ้าคุณสบายดีคุณจะสบายยิ่งขึ้น และในความหมายของความสัมพันธ์ตามหัวข้อวันนี้นะถ้าคิดถึงคนที่คุณรักเขาก็รักคุณตามหัวข้อนี้ตรงตามหัวข้อเป๊ะ ใบนี้หมายถึงความสัมพันธ์อันดีงามก็ได้เช่นกันนะครับ และมีโอกาสที่บางท่านนะบางท่านมีความสัมพันธ์อยู่กับคนที่มีความแตกต่างกันต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมฐานะต่างกัน อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความแตกต่างกัน แต่เชื่อมั่นว่าจะเป็นความแตกต่างอย่างลงตัวนะครับ โอเค ไปกันต่อเลยนะ ใบแรกมา The World ก็อุ่นใจละความ complete ความสมบูรณ์แบบ สุดยอด มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ มาลุ้นพลังงานดีๆไปด้วยกัน ถ้าไพ่ออกมาดีเราก็ทำนายดีตามหน้าไพ่ แต่ถ้ามีใบไหนไม่ดีออกมาเราจะหาวิธีแก้ไขให้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะ โอ้โห ดียิ่งกว่าดี พูดไม่ทันขาดคำ6ถ้วย Six of Cups คนกันเอง คนกันเอง คนที่รู้จักกันอยู่แล้ว หรือจะเป็นความสัมพันธ์ต่างวัยก็ได้เช่นกันนะ คนที่คุณรักเขารักคุณเช่นกันตามไพ่นี้ ความหวังดีซึ่งกันและกัน ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันไม่ต้องสงสัยตรงตามหัวข้อไพ่ทาโร่ไม่เคยทำให้เราผิดหวังนะครับ คนที่คุณรักเขาก็รักคุณเช่นกัน และคุณและเขาต่างเป็นโชคดีซึ่งกันและกัน6ถ้วยแน่นอนที่สุดทำนายเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย รักษาเอาไว้ให้ดีคนคนนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเกี่ยวข้องกันอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่นะ จะเป็นเพื่อนเก่ากันกัลยาณมิตร หรือว่าแม้แต่จะคบกันอยู่ดูใจกันอยู่จีบกันอยู่ยังไม่ได้เป็นอะไรกันก็แล้วแต่ และความสัมพันธ์ต่างวัยก็โดดเด่น คนคนนี้เป็นโชคดีของคุณเขาเป็นโชคดีของคุณ คุณก็เป็นโชคดีของเขาต่างคนต่างรักกัน ไม่ว่าจะเผยใจแล้วหรือไม่ก็แล้วแต่ดีมากความสัมพันธ์นี้ มาต่อกันเลยนะครับ ทำใจสบายๆนะครับ ลุ้นไปด้วยกัน ใบถัดไปจะได้อะไรมาลุ้นกัน โอ้ Judgment สุดยอด เทพประทานพรฟ้าประทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจัดสรรให้ดลจิตดลใจให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นระหว่างเขาและคุณ ถ้าเขาและคุณกำลังคบหากันใหม่ๆ รู้จักกันใหม่ๆนะ บางคนรู้จักกันมานานแล้วแต่เพิ่งเปิดใจคบหากันหรือเห็นกันมานานแล้วแต่เพิ่งสารภาพความในใจกันอะไรแบบนี้ มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาก้าวหน้าไปสู่การเป็นคนรักกันได้เลยนะ หรือแม้แต่บางคนตกลงเริ่มคบหากันแล้วใบนี้ยังบ่งบอกว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีทำอะไรไว้จะได้อย่างนั้น ถ้าคุณทำดีให้กันมาโดยตลอดคุณจะเป็นโชคดีของกันและกันอย่างแท้จริง โชคดีฟ้าประทานมาแล้วนี่ ไม่ธรรมดา พลังงานดีเยี่ยม 3 ใบแรกก็ดีขนาดนี้ เราก็คาดหวังว่าใบต่อๆไปก็จะดีเช่นกันนะครับ มาลุ้นกันนะ ใบถัดไปจะบอกอะไร ไพ่อยากบอกอะไร เขารักคุณ คุณก็รักเขาแน่นอน ประมาณนี้ เชื่อมั่นอย่างนั้น สุดยอด Wheel of Fortune คุณและเขาต่างเป็นโชคดีของกันและกัน คนที่คุณรักเขาก็รักคุณ คุณและเขาเป็นโชคดีของกันและกัน Wheel of Fortune เป็นพรหมลิขิต เป็นคนที่เป็นคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรจัดความสัมพันธ์นี้มาให้เรียกว่าดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วกับการดูดวงเรื่องความสัมพันธ์ มีทั้ง The World 6 ถ้วย Judgment Wheel of Fortune ออกมา คุณกับเขาเป็นคู่กันแน่ๆนะครับ แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสว่าจะต้องการเป็นคู่กันแล้วจะต้องลงหลักปักฐานกันตอนไหน จะต้องแต่งงานเมื่อไหร่ ไม่ต้องไปล็อกสเปค ไม่ต้องไปล็อกเวลา เอาเป็นว่าคุณกับเขาคบหากันไปด้วยความสบายใจ เดี๋ยวสิ่งดีๆทยอยมาเอง คุณกับเขามีโชคดีร่วมกัน เป็นบุญวาสนาของกันและกัน มีบุญสัมพันธ์กันมาแน่นอน สบายใจได้ ถ้าความสัมพันธ์นี้เพิ่งเริ่มต้นไม่ต้องไปเร่งรัดเวลานะ ไม่ต้องเร่งรัดเวลา เดี๋ยวสิ่งดีๆทยอยมาเอง ขอให้เชื่อมั่นนะครับ ดวงดีแน่นอนเปิดมาดีขนาดนี้ มาดูใบต่อไปกันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาตรงประเด็นแม่นยำนะครับ โอ้โห The High Priestess มีความต่างคนต่างหลงเสน่ห์กันมากมีความปลื้มซึ่งกันและกันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วถ้าคุณและเขากำลังคบหากันเรียกว่าหลงกันหัวปักหัวปั๊มถ้าคุณกำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์แปลว่าคุณและเขาต่างก็มีจริตมีความหลายๆอย่างตรงกันนะจริตตรงกันศีลเสมอกันมีนิสัยใจคอคล้ายๆกันมีเสน่ห์ดึงดูดบางอย่างที่ทำให้ต่างคนต่างหลงไหลซึ่งกันและกันเรียกว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมเป็นคู่ที่น่ารักราวกิ่งทองใบหยกประมาณนี้คุณมีเสน่ห์เขาก็มีเสน่ห์คุณและเขาจะไม่เบื่อกันง่ายๆเรียกว่านับวันยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอแบบนี้เป็นไปได้มีอะไรให้ค้นหากันตลอดสิ่งดีๆเกิดขึ้นเรื่อยๆน่ารักมากพลังงานวันนี้ มาดูกันต่อนะครับ หู7ถ้วย Seven of Cups ใบนี้ความหมายที่หนึ่งที่ผมมองเห็นนะก็คือทั้งคุณและเขาต่างเป็นคนเจ้าเสน่ห์ต่างก็เคยมีตัวเลือกกันมาก่อนแล้วในที่สุดคุณก็ค้นพบว่าเขานี่แหละคือคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณและฝั่งเขาก็ค้นพบว่าคุณนี่แหละคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาเช่นกันไม่ว่าที่ผ่านมาจะเคยมีตัวเลือกกันมากมายแค่ไหนสุดท้ายแล้วก็ตกลงเลือกซึ่งกันและกันประมาณนี้นี่คือความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายที่สองผมมองว่าคุณกับเขามีเป้าหมายร่วมกันหลายอย่างซึ่งกำลังจะพัฒนาร่วมกันไปกำลังร่วมกันสร้างชีวิตหรือเปล่าร่วมกันสร้างอนาคตหรือเปล่าบางคนเริ่มวางแผนอนาคตร่วมกันแล้วสามารถทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายชีวิตการงานการเงินบ้านรถทรัพย์สินจะมีลูกด้วยกันไหมหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกับเขาคาดหวังไว้ร่วมกันจะค่อยๆทยอยมาสำเร็จตามฝันแน่นอนนะครับค่อยๆทำไป พลังงานดีๆวันนี้6ใบแรกยังไม่มีไพ่เสียเลยมาดูกันต่อนะครับมาลุ้นกันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างตรงประเด็นนะครับโอเค โอ้โห ขอให้ไพ่ออกมาอย่างตรงประเด็นพูดไม่ทันขาดคำยินดีล่วงหน้ายินดีด้วยวันนี้ The Sun ออกมาแล้ว The Sun ไม่ได้ออกบ่อยๆ The Sun ไพ่ดวงอาทิตย์พระอาทิตย์ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากลพวกเรารู้ดีกันอยู่แล้วว่าถ้าใบนี้ออกมาคือสุขสมหวังทุกประการ The Sun ออกมารับไว้เลยนะครับวันนี้ถ้าคุณคิดหวังคิดอ่านการใดอยู่คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากช่วงนี้ดวงเปิดฟ้าเปิด The Sun ออกมาความสว่างกระจ่างใสเรียกว่าหนทางโอ้โหเต็มไปด้วยความหวัง สิ่งที่เคยมืดมิดมืดมนมาในอดีตก็สว่างเจอทางสว่างพูดง่ายๆว่าชีวิตคุณเจอทางสว่างแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวการงานการเงินการดูแลครอบครัวพ่อแม่พี่น้องหรือสิ่งใดก็แล้วแต่รวมไปถึงเรื่องความสัมพันธ์ตามหัวข้อวันนี้คนที่คุณรักเขาก็รักคุณชัดๆ The Sun มาขนาดนี้และคุณและเขาต่างเป็นโชคดีของกันและกัน นี่ ไพ่ดีๆวันนี้ The Sun Wheel of Fortune The World แค่3ใบนี้ก็สุดยอดดวงดีแล้วครับรับไว้เลยนะ ไพ่ดีออกมาจริงๆก็ต้องว่าไปตามหน้าไพ่ดีก็ว่าดีสุดยอดของความดีงาม The Sun มาแล้วรับไว้เลยนะครับผมรับด้วยคนโชคดีไปด้วยกันนะครับโอเคไปต่อThe Sun มาสบายใจละ นับจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าไพ่อะไรจะออกมาถือว่าดีทั้งนั้น เพราะว่า The Sun ครอบคลุมไว้แล้ว ต่อให้มีนะสมมุติว่าถ้ามีไพ่เสียออกมา มันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาช่วยเหลือทันเวลา แต่เรามาอธิษฐานร่วมกันขอให้ออกมาแต่ไพ่ดีๆนะครับ มาลุ้นกันนะ โอ้โห Devil โอ้เอ็นดู พลังงานความรักความเสน่หาความใคร่อะไรก็แล้วแต่ ความสุขทางโลกนะใช้คำว่าความสุขทางโลกแล้วกันจะได้ไม่ดูติดเรทเกินไปคุณและเขาจะเสน่หากันมาก เรียกว่าถ้าเป็นแฟนกันเมื่อไหร่นะคบหากันเมื่อไหร่ตัวติดกันหนึบไปไหนไปกันเดี๋ยวกอดเดี๋ยวหอมอะไรแบบนี้ Devil มาขนาดนั้นเลยเชียวทีเดียวนะครับประมาณนี้แล้วก็เรียกได้ว่านอกจากความสัมพันธ์ทางกายความสัมพันธ์ส่วนตัวแล้วยังมีความอุดมสมบูรณ์อิ่มหนำสำราญทางโลกคืออะไรของกินของใช้เครื่องประดับบ้านรถเฟอร์นิเจอร์อะไรก็แล้วแต่คุณอยากได้อะไรที่เป็นทรัพย์สินทางโลกคุณจะได้ The Sun เมื่อกี้การันตี ความสำเร็จทั้งปวงอยู่ในมือตามมาด้วย Devil ชัดเจนมากว่าเป็นความสมบูรณ์ทางโลกแต่ก็ต้องระวังนิดนึงเมื่อ Devil ออกมานะอันนี้เตือนตรงๆเมื่อมีความอุดมสมบูรณ์แล้วอย่าเผลอลุ่มหลงมัวเมา อย่าให้ความไอ้ Devil เนี่ยครอบคลุมเราได้ถ้าเราควบคุมมันได้เราจะมีเสน่ห์มากมีความอิ่มหนำสำราญแต่ถ้าเราเผลอลุ่มหลงมัวเมาให้ Devil ควบคุมเราเราอาจจะตกเป็นทาสของกิเลสอะไรแบบนี้ถูกกิเลสครอบงำระวังนิดเดียวใบนี้เป็นไพ่ไม่ดีมีร้ายแต่ผมทำนายดีเพราะมี The Sun นะทรัพย์สินทางโลกอุดมสมบูรณ์ความสัมพันธ์ทางกายที่สุดยอดแจ่มว้าวแบบนี้เลยประมาณนี้ คุณและเขาจะลุ่มหลงกันมากๆจะใช้คำว่าลุ่มหลงก็ดูตื่นเต้นไปหน่อยเรียกว่าคุณกับเขาจะรักกันมากก่อนแล้วกัน ทั้งรักทั้งหลงเลยประมาณนี้นะแล้วก็ ไปกันต่อนะครับ โห เจ็ดไม้เท้า Seven of Wands ใบนี้ไม่ดีไม่ร้ายคุณไม่ต้องกลัว Seven of Wands บ่งบอกถึงว่าเมื่อคุณกับเขามีความรักกันอาจจะต้องมีอุปสรรคบ้างถูกคนนินทาบ้างถูกคนวิพากษ์วิจารณ์บ้างไม่ต้องไปสนใจคนแวดล้อมนะครับนะความรักเป็นเรื่องของคนสองคนจริงอยู่ที่ว่าครอบครัวก็สำคัญเพื่อนก็สำคัญคนแวดล้อมสำคัญแต่ลึกๆแล้วเมื่อถึงเวลาต้องตัดสินใจร่วมกันก็อยู่ที่คุณสองคนนั่นเองถ้าคุณรักกันเหนียวแน่นหนึบไม่มีใครมาทำอันตรายคุณได้ไม่มีใครมาก่อกวนความสัมพันธ์นี้ได้และความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณกับเขามีโอกาสที่จะเติบโตไปด้วยกันแล้วมีภาระหน้าที่ที่เรียกว่าต้องรับผิดชอบมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับประมาณนี้ตีความในทางที่ดีไว้ก่อนเพราะมี The Sun แล้วมี The World แล้วมี Wheel of Fortune แล้วโชคดีแน่นอน ต่อให้มีไพ่เหนื่อยๆขึ้นมาบ้าง มันก็เป็นความหมายที่เหนื่อยแล้วดี แน่นอนไม่มีใครจะสุขสบาย 100% มันต้องมีภาระมีหน้าที่มีความรับผิดชอบ แต่เหนื่อยแล้วดีเอาไหมล่ะ รับไว้นะ แล้วก็โอ้โห The Chariot ความก้าวหน้ามาเต็ม ความก้าวหน้ามาเต็มใบนี้ The Chariot ตัวแทนของคนราศีกรกฎก็ได้ แล้วก็เกี่ยวกับความเรียกว่าการพุ่งทะยานไปข้างหน้า คุณคาดหวังสิ่งใดอยากทำสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นธุระส่วนตัวของคุณหรือธุระที่คิดจะทำร่วมกันกับเขาหรือเธอคนนั้น มีโอกาสประสบความสำเร็จร่วมกันอย่างสูงนะครับ การเดินทางก็เด่น หากเป็นความสัมพันธ์ทางไกลที่ต้องเดินทางมาหากัน หรือแม้แต่อยู่ด้วยกันนี่แหละ แต่ต้องเดินทางไปโน่นมานี่เพื่อทำงานทำกิจการใดๆ จะประสบความสำเร็จแน่นอนใบนี้โดดเด่นมาก การเดินทางโดดเด่นเป็นพิเศษ และยิ่งถ้าประกอบอาชีพที่ต้องเดินทางเป็นประจำนะ รวยเฮงปังรับรองได้ อย่าลืม The Sun วันนี้ ย้ำที่ The Sun The Sun ครอบคลุมไว้แล้ว ไม่ว่าจะมีไพ่ใดออกมา ดวงดีแน่นอน แล้วก็ สองไม้เท้าโอ้ Two of Wands ความก้าวหน้า ความ คาดหวังได้ถึงอนาคตที่ดี หากคุณรอคอยสิ่งใดอยู่คุณจะได้ โชคดีกำลังมา หากลงทุนลงแรงทำสิ่งใดไว้ความสำเร็จกำลังมานะครับ ใบนี้ทำนายอีกอย่างได้ว่าเป็นความสำเร็จร่วมกันระหว่างเขาและคุณก็ได้ ถ้าตกลงรักกันตกลงคบหากันแบบนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จร่วมกัน ได้เดินทางท่องเที่ยวเดินทางไปทำงานร่วมกันอย่างสนุกสนาน ไม่ต้องไปคิดกังวลใดๆอีกแล้ว ขอให้ตั้งใจทำหน้าที่ให้ดี มีแต่ความสุขความสำเร็จรออยู่รับไว้เลยนะครับ โอเคไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ใบต่อไปจะเป็นอะไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างตรงประเด็นนะครับ โอ้โห หนึ่งเหรียญรับไว้เลย โชคลาภมาแล้ว โชคใหญ่ เหรียญใหญ่จากฟากฟ้า ดูคุณดูตามภาพไพ่ทาโร่สื่อสารกันตามภาพตรงไปตรงมา ความหมายตามตำราสากลหนึ่งเหรียญนี่คือนะ Ace of Pentacles เนี่ยหนึ่งเหรียญเนี่ย โชคลาภโชคใหญ่ โชคครั้งใหญ่ โชคลาภนี่ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นการเสี่ยงโชคเสมอไปนะ โอเคเสี่ยงโชคก็ได้ หรือจะเป็นโชคดีที่ได้จากการทำงานจากน้ำพักน้ำแรงก็ได้ หมายความว่าสิ่งที่คุณลงทุนไว้จะให้เรียกว่าผลิดอกออกผลอย่างงดงาม ผลตอบแทนคุ้มค่า แม้แต่การได้โชคจากเสน่หา ผู้หลักผู้ใหญ่ให้เงินได้มรดกอะไรแบบนี้ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโชคลาภก้อนใหญ่ มาจากทุกทิศทุกทางการเสี่ยงโชคการงานการเงินนะ การทำมาหากินด้วยตัวเองมรดกโชคลาภโดยเสน่หาผู้ใหญ่ให้พ่อแม่ให้ญาติพี่น้องให้ได้หมดทุกอย่าง อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโชคลาภมาแล้วรับไว้เลยนะครับ ประมาณนี้อ้ออีกอย่างหนึ่งตีความด้านความสัมพันธ์ก็ได้ทำนายว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงก็ได้เช่นกันนะไพ่หนึ่งใบมีความหมายหลากหลายนะครับ ดีแน่นอน ยังไงก็แล้วแต่ อย่าลืม The Sun The Sun ครอบคลุมไว้แล้ว ไปกันต่อนะครับโอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นตื่นเต้นไปด้วยเพราะผมก็รับพลังงานด้วยกันกับคุณเนี่ยแหละโชคดีไปด้วยกันนะครับเราจะมาโชคดีไปด้วยกัน โอ้โหหนึ่งดาบสุดยอด Ace of Swords ปกติไพ่ดาบเป็นตัวแทนของไพ่อุปสรรคแต่หนึ่งดาบเป็นข้อยกเว้นหนึ่งดาบคือความตั้งใจจริงมุ่งมั่นความมีใจที่ทุ่มเทเกินร้อยแบบนี้ตั้งใจสิ่งใดสำเร็จแน่นอนขอให้ตั้งใจจริงคิดแล้วทำจริงๆแบบนี้คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนโอเคไปกันต่อ พลังงานดีมากวันนี้ยังไม่มีไพ่เสียเลย นี่ ไม่มีไพ่เสียเลยดีว่าดี ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles รวยกว่านี้ณวันนี้เวลานี้ไม่มีอีกแล้ววันนี้มีทั้ง The World The Sun Wheel of Fortune และไพ่ดีๆหลากหลายและตามมาด้วยราชินีเหรียญ Queen of Pentacles มั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนทำนายตามตำราสากลนะครับตรงไปตรงมาราชินีเหรียญตัวแทนของอภิมหาเศรษฐีในพลังงานรวมนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงดูได้หมดคุณจะฐานะดีขึ้นอย่างแน่นอนถ้าคุณเคยลำบากเคยมีปัญหาการเงินคุณจะมีทางออกพบวิธีคลี่คลายได้นะลืมตาอ้าปากได้ถ้าคุณฐานะดีปานกลางคุณจะฐานะดียิ่งขึ้นถ้าคุณฐานะดีมากอยู่แล้วจะรวยยิ่งขึ้นไปอีกหรือทำนายอีกอย่างว่าได้คู่รวยก็เป็นไปได้นะครับคุณผู้หญิงคุณจะมีฐานะหน้าตาทางสังคมและการเงินที่ดีขึ้นตรงตัวส่วนคุณผู้ชายมีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ชัดเจนมากนารีอุปถัมภ์ไม่ใช่นั่งนั่งนอนๆให้ผู้หญิงเลี้ยงไม่ใช่นะนารีอุปถัมภ์แปลว่าคุณจะได้รับความโชคดีจากสุภาพสตรี ได้คู่รวยได้คู่ฐานะดีหรือได้เจ้านายผู้หญิงที่ดีอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันหลากหลายมากเอาเป็นว่าสุภาพสตรีให้โชคนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครกันแล้วแต่รับไว้เลยนะสุดยอดบอกแล้ววันนี้ เริ่มต้นดีก็ไปได้ดี คุณผู้ชมทำใจให้เบิกบานเข้าไว้ก็มีโอกาสรับความโชคดีร่วมกันเช่นกันนะครับประมาณนี้ไปกันต่อเลยนะ โอเคขอให้ไพ่ออกมาอย่างตรงประเด็นแม่นยำนะครับ โอ้ยไม่ต้องกลัว เก้าไม้เท้าออกมาใบนี้อาจจะดูเหนื่อยสักหน่อย Nine of Wands อาจจะเรียกว่าอุปสรรคได้ไม่เต็มปากนักเพราะบางทีเป็นความเหนื่อยยากจากการทำงานท่านที่เป็นนักธุรกิจหรือเป็นเจ้าของกิจการต้องควบคุมคนเยอะๆลงทุนไปเยอะแล้วอะไรแบบนี้นะขยับขยายสาขาหลายที่บางท่านทำงานอิสระหรือต้องเดินทางบ่อยเหนื่อยแสนเหนื่อยหรือทนทำงานประจำก็แล้วแต่ที่มีภาระมากมายขอให้เชื่อมั่นว่าคุณมาถูกทางความเหนื่อยนี้จะนำพาโชคดีมาให้คุณได้รับผลกำไรงามได้รับผลตอบแทนที่ดีอย่าลืมวันนี้ ยังคงย้ำว่ามี The Sun หนึ่งเหรียญ เงินมาหือมาขนาดนี้คุณจะไปกลัวก้าวไม้เท้าทำไมก้าวไม้เท้านี่เหนื่อยเราทุกคนล้วนเหนื่อยมากบ้างน้อยบ้างแต่ผลตอบแทนดีเลิศรับไว้เลยนะคุณไม่ต้องกลัวผมบอกแล้วว่าพลังงานเราจะต้องดูไพ่แต่ละใบประกอบร่วมกันอย่าไปดูใบใดใบหนึ่งเท่านั้นประมาณนี้ไพ่แวดล้อมดีวันนี้ยังไม่มีไพ่เสียเลยก้าวไม้เท้าก็ไม่ใช่ไพ่เสียเขาแค่มาบอกว่าคุณอาจจะมีภาระเยอะหน่อยแต่ไพ่แวดล้อมบอกว่าคุณจะได้ดีประสบความสำเร็จในที่สุดรับไว้นะครับโอเคไปกันต่อเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห เข้มข้นจริงๆรวยรวยรวย รับไว้เลยรวยเฮงปัง10เหรียญ Ten of Pentacles ความหมายตรงตัวตามตำราสากล10เหรียญคือไพ่การเงินที่ดีมากๆนะครับนะไพ่มหาเศรษฐีคิดอ่านการใดมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เงินมาจากทุกทิศทุกทาง จากการทำงานก็ได้จากโชคลาภก็ได้หรือแม้จะได้รับมาโดยเสน่หาก็ได้เช่นกันแต่10เหรียญนี่การงานก็จะเด่นงานที่ให้ผลกำไรดีผลตอบแทนที่ดีและตีความอีกอย่างเหรียญไม่ได้แปลว่าเฉพาะการเงินนะวันนี้เราดูหัวข้อความสัมพันธ์กันคนที่คุณรักเขาก็รักคุณ10เหรียญนี่ก็ตรงตัว10เหรียญคือความสัมพันธ์ที่สำเร็จนะได้ร่วมเรียงเคียงหมอนประสบความสำเร็จรักใคร่กันดีมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานไม่ธรรมดามีโอกาสครองคู่สูงมากรับไว้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเปิดสำรับที่2ต่อกันนะครับให้ไพ่สำรับที่2ขยายความนะ ทำการ double check double พลังงานดูกันซิว่าวันนี้จะมีไพ่ที่ออกมาเป็นพลังงาน double ทวีคูณหรือไม่ขอให้ไพ่สำรับที่2ขยายความนะครับขอให้พลังงานออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้3ไม้เท้าต่อเนื่องจากเมื่อกี้ตอนเมื่อกี้เรามี2ไม้เท้า2ไม้เท้า3ไม้เท้าคู่กันออกมา ความคาดหวังสิ่งใดๆอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะการรอคอยผลผลิตรอคอยผลตอบแทนใดๆคุณจะได้คุณจะได้และถ้าคาดหวังสิ่งที่มาจากต่างประเทศก็ยิ่งเด่นการติดต่อต่างประเทศการสื่อสารก็เด่นรับไว้เลยนะครับประสบความสำเร็จแน่นอนและยังคงย้ำว่าอย่าลืมว่าวันนี้มี The Sun สบายใจได้เลย ไม่ว่าใบถัดๆมาจากนี้จะมีอะไรออกมา The Sun ครอบคลุมไว้หมดแล้ว <laughs> ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โหแม่นยำแน่นอน3ถ้วย Three of Cups ไพ่แห่งความเฉลิมฉลองผู้คนชัยโยโห่ร้องยินดีชูถ้วยขนาดนี้เป็นอย่างอื่นไม่ได้ยินดีแน่นอนความยินดีเกิดขึ้นใบนี้ทำนายได้หลักๆเลยนะอย่างแรกนะคุณกับเขาคนที่คุณรักคนที่เขาก็รักคุณจะมีความยินดีร่วมกันมีโอกาสสมหวังในความรักสูงมากหรืออีกความหมายหนึ่งคนที่ยังไม่ได้ลงหลักปักฐานกับใครคนที่มองหาความรักอยู่คุณมีโอกาสเจอความรักดีๆจากงานมงคลงานเฉลิมฉลองรับไว้เลยนะครับโอ้โหดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ววันนี้พลังงานแสนดีดีมากๆดีก็ต้องบอกว่าดีจริงๆนะครับ เน้นความหมายตามตำราสากลบวกกับประสบการณ์ของผมนะและความเชื่อส่วนบุคคล ทุกอย่างมาหลอมรวมกันเป็นเนื้อหาดีๆให้คุณได้รับชมรับฟังกัน โหสี่ดาบคุณไม่ต้องกลัวสี่ดาบสี่ดาบนี้คล้ายๆจะเป็นอุปสรรคแต่ก็ไม่เชิงใบนี้สี่ดาบหมายความว่าพักผ่อนบ้างนะ หาเวลาเงียบๆสงบอยู่กับตัวเองบ้างนะประมาณนี้เพราะว่าบางทีคนเราเวลาโชคดีมากๆมีความสุขมากๆบางทีมันก็ฟุ้งนะอันนี้ให้เกร็ดไว้นิดนึงบางทีเราจริงๆนะคนเราแม้จะมีความสุขมากแค่ไหนแต่บางทีใจมันก็แอบกังวลกังวลว่าอะไรกังวลว่าความสุขนี้จะอยู่กับฉันได้นานแค่ไหน อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะความสุขนี้จะอยู่กับฉันได้นานแค่ไหนจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาไหมบางทีเรากังวลล่วงหน้าไม่ต้องกังวล หาเวลาเงียบๆอยู่กับตัวเองพักผ่อนทบทวนตัวเองหรือปล่อยจอยปล่อยสบายๆ relax บ้างก็ได้แบบนี้คือความหมายของ4ดาบคุณไม่ต้องกลัว4ดาบสบาย มี The Sun แล้วมี Wheel of Fortune มี The World ไพ่ดีล้วนวันนี้คุณไม่ต้องกลัวไพ่4ดาบ ไปกันต่อนะครับมาลุ้นกัน พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆวันนี้ โอ้ราชาดาบ King of Swords คุณจะมีอำนาจวาสนาบารมีที่สูงขึ้นถ้าใครที่มาสายปฏิบัติธรรมสายทำบุญนะขอให้ทำต่อไปอย่าได้ลดละ คุณมีวาสนาบารมีสูงขึ้นโดยลำดับคิดอะไรได้สิ่งนั้นสมหวังมีโอกาสสมหวังสูงมากนะครับพอบารมีสูงขึ้นจิตเราจะเข้มข้นเข้มแข็งอยากได้อะไรมักจะได้สมหวังรับไว้เลย แล้วก็ ไปกันต่อเลยนะครับ โอ้โห Wheel of Fortune Double Check Double พลังงานทวีคูณ2เท่าวันนี้ Wheel of Fortune 2ใบไม่ธรรมดาไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆคุณโชคดี2เท่าแล้ววันนี้อาจจะมากกว่า2เท่าด้วยที่บอกว่า2เท่านี่คือพูดให้เข้าใจง่ายๆให้เห็นภาพตามง่ายๆแต่ความโชคดีจริงๆอาจจะมา2เท่า10เท่า100เท่าพันทวีเป็นไปได้รับไว้เลยนะครับ Wheel of Fortune 2ใบออกมาเห็นวันนี้เปิดกันเห็นโชคดีทวีคูณมาแล้วรับไว้เลยผมรับด้วยคนนะโชคดีไปด้วยกันนะครับโอเคดีงามไปกันต่อสุดยอดสุดยอดไม่ธรรมดาวันนี้ขออีกสักใบนะครับก่อนจะสรุปกันวันนี้นะครับพลังงานดีมากขนาดนี้ไม่ต้องเปิดเพิ่มเยอะละ มา ขออีกสักใบนะครับ ขอเด็ดๆแจ่มๆเลยนะอธิษฐานร่วมกันนะครับขอให้มีความโชคดีเกิดขึ้นอย่างสูงสุดลุ้นลุ้นเอ้ย โอ้โห The World เอ้ย The World The World ตื่นเต้นแทนตื่นเต้นด้วยผมรับด้วยความโชคดีมาแล้วพลังงาน double ทวีคูณ2เท่าวันนี้ ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ วันนี้เราได้ The World 2 ใบสุดยอดรับพลังงานดีนี้ไว้ร่วมกันเลยนะ The World ออกมา2ใบพลังงานทวีคูณเป็น10เท่า100เท่าพันทวีโชคดีมากๆ The World 2ใบWheel of Fortune 2ใบ ไม่ธรรมดาวันนี้นะ The World 2ใบ Wheel of Fortune 2ใบและมี The Sun ดีกว่านี้นะเวลานี้ไม่มีอีกแล้วรับไว้เลยนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ